บริษัทก้าวศรัทธาจำกัด ร่วมกับ เสนอ รายการก้าวศรัทธาที่เดินทางมานานถึง 8 ปี เป็นรายการความเชื่อที่มีใจศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในปีที่ 9 ของรายการ มีเซเลบริตี้เข้าร่วมรายการถึง 9 ท่าน อาจารย์เก่ง รณกร หมอดูสินแสพิธีกรรม ผู้ก่อตั้งรายการก้าวศรัทธา เจ้าของฉายา อักษรรูนแห่งดวงดาว ตวง สาวิกา นางเอกสาวเจ้าของบทบาทนักแสดงทั้งจอเงินและจอแก้ว ไม้องค์บาก กิติเชษฐ์ดาราตลกที่ผันตัวมาเป็นพิธีกร หญิง พลอยละพัฒน์ดีกรี ครูสอนการแสดงฝีมือขั้นเทพ ฟิล กิติกร พระเอกเจ้าชายหน้าหวานที่มากด้วยความสามารถ ตุ๊ดนาฬิกา ธนัทสอน ผู้จัดการนักปั้นศิลปิน นักร้องลูกทุ่งอินดี้ระดับแนวหน้าของประเทศไทย นรเชษฐ์ช่างปั้นอุดมคติ ศิลปะเหมือนจริง ผู้สร้างผลงานปั้นจากศรัทธา โย โยธินบัวเกตศรัทธาก่อเกิด ขีดเขียนบทเพลง ใหม่สศิวิมลตัดแต่งย้อมผมมงคล เขาเหล่านี้จะมาเปิดโสตประสาท ทุกความเชื่อ ทุกความศรัทธาของคุณ ในรายการก้าวศรัทธา